ครับสวัสดีครับพี่ๆนะนะ ผมก๊อฟ MyFamily FishingClub นะครับผมแล้วก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เหยื่อตกปลาลุงรอนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้ไปตกปลาที่ไหนนะครับพอดีว่า ติด ภารกิจที่ได้สัญญากับนานาไว้ว่าจะทำคลิปให้นานาได้ดูนะครับผมเป็นคลิปเหยื่อตก ปลา ทำเองนะครับนานาก็เผื่อนานาท่านไหนที่หาแนวทางในการทำอยู่ ก็ ผมจะมานำเสนอนะครับเผื่อเป็นตัวเลือกที่ให้นานาไปดัดแปลงพลิกแพลงตามสไตล์ที่นานาชอบกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมา ทำในแนวที่ประหยัดที่สุดและถูกที่สุด จากกิ๊บกล่องละยี่สิบบาทครับนะ ตามร้านทุกอย่างยี่สิบบาทมีหมดครับ จะเป็นกิ๊บหนีบกับดาดนี่ครับ จะเป็นไซส์ขนาดตามที่น้าชอบเลยครับเป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กมันมีให้เลือกครับนะนะแต่มันจะมียี่ห้อหนึ่งที่เป็นยี่ห้อดังครับที่ทำกิ๊บอ่ะไม่แนะนำนะครับนะเพราะเวลาเราดัดอ่ะ ตัวเคลือบ มันจะปีออก จะเป็นสนิมง่ายครับแต่แบบเนี้ย ผมตกน้ำเค็มก็ได้อยู่หลายเที่ยวครับกว่าจะเป็นสนิมได้นะครับนะนะ ก็เดี๋ยวจะมาดู ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับนะนะ หนึ่งเลยครับ ครีมครับผม สองเลยครับครีมตัวนี้จะเป็นตัวดัดนะครับนะนะ ตัวดัดตัวนี้จะดีกว่าตัวปากจิ้งจก แล้วแต่น้าน้าถนัดเลยครับผมแล้วก็ลูกหมุนครับนะลูกหมุนตัวนี้สั่งมาจากแอปสีส้มนะครับนะ ก็ เป็นตัวประมาณ ผมสั่งมาตอนนั้นห้าสิบตัว มันห้าสิบกว่าบาทครับนะแต่ว่าสองห่อมันจะตกอยู่เก้าสิบกว่าบาทเขาจะลดมีราคาลดให้ครับ โอเคครับนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก็ มารับชมกันเลยครับผมขั้นตอนแรกเลยครับผมเริ่มจากแรกเลย ดัดกิ๊บก่อนครับนะ ดัดเป็นแนวดัดยังไงก็ได้ครับนะดัดให้มันตรงที่สุดนะครับ อ่าน้าส้มขอครีมตัด ก็ค่อนข้างดัดยากนิดนึงนะครับนะเพราะว่ามันจะแข็งนิดนึงเพราะว่าลวดเบอร์นี้จะเป็นลวดเส้นเล็กแต่แข็งหาซื้อยากครับนะสีนี้ ถ้านะแถวๆบ้านนะมีก็ลองหาลองมาใช้ดูนะครับนะมันจะแข็งนิดนึง จะเป็นเหมือนกึ่งลวดสปริงด้วยครับนะตัวนี้ ผมก็แอบ เอาไปทำเป็นตะกร้อก็มีนะครับนะ เอาไปทำแกนในตะกร้อครับ เวลาตะกร้อลูกไหนแตกก็แกนไม่มีก็ใช้นี่แหละครับเป็นแกน ก็ใช้ได้ครับนะ ประหยัดได้ประหยัดครับนะ ก็เสียเวลานิดนึงนะครับนะ เสียเวลาในเวลาเราดัด แล้วก็ดัดเอาไว้ก่อนสักสิบอันก็ได้ครับนะยืดตรงไว้ก่อนทั้งสิบอัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดัดกันทีเดียว มันจะได้ไม่เสียเวลาในการดัดครับนะ อ่า นี่นะครับก็เอาดัดแค่พอแค่มันไม่ต้องตรงถึงขั้นว่าต้องตรงเป็นเข็มนะครับนะ ก็ยังไงเราก็ต้องดัดอยู่ดีครับนะ นี่นะครับอันดับแรกเลยครับนะ ครีมครับ จับมุม จับมุมนะครับนะ ก็หักลงเลยปึ๊บ เอาแค่สี่สิบห้าองศาครับนะ
มือบังมือบังให้เห็น
เห็นไหมครับ อันดับแรกนะครับ ทีนี้เราก็จับปลายที่เราดัดไปนะครับผม งอลงมาอีก อ่ามันจะได้ลักษณะแบบนี้ครับนะ
มือบังให้หน่อยมองไม่เห็น
อ่าเห็นไหมครับ เห็นเนาะ อ่าโอเค ทีนี้เราก็เริ่มแล้วครับ ขั้นตอนที่สอง จับวัดระยะว่าน้าต้องการที่จะให้ กิ๊บของน้าอยู่ในระดับ กว้างแค่ไหน หน้ากว้างแค่ไหนนะครับผมจะใช้อยู่ประมาณ เซนหรือประมาณสามเซนครับ สองถึงสามเซน เพราะว่าผมจะไม่ค่อยใช้กิ๊บใหญ่ครับนะ อ่ามันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ผมจะทำให้น้าเห็นชัดๆนะครับนะ เห็นนะครับเห็นไหมครับน้าส้ม
เห็นเห็น
อ่าโอเคครับ ขั้นตอนที่สามครับนะจับมุมบน จับมุมบนนะครับอ่าจับมุมบน เพื่อดัด ปึ๊บดัดลงมาเลยครับนะ ปึ๊บให้มันเข้ามาหาห่วงตัวที่เราดัดไว้ที่แรก เห็นนะครับนะ ก็จะเป็น เหมือนเลขสี่ครับนะ อ่าแล้วก็เราก็ใส่ลูกหมุนครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนที่ใส่ลูกหมุนแล้วก็ร้อยลูกหมุนใส่เข้าไปครับ หรือนะท่านไหนที่ไม่ชอบลูกหมุนไม่ชอบใส่ลูกหมุนก็ได้นะครับนะก็ไม่ต้องใส่ลูกหมุน อ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ และทีนี้ ขั้นตอนต่อไป เราจับเข้าเลยครับนะ เราจับเข้าปุ๊บมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยครับ อ่าไม่มีหลุด เห็นนะครับ แล้วเราก็บีบเลยครับนะ บีบหัวที่เราได้ดัดเอาไว้แล้ว ปึ๊บ อ่าจะปิดแบบนี้แล้วครับนะจะปิดแล้ว จะไม่สามารถหลุดออกมาได้แล้วครับลูกหมุนจะไม่สามารถหลุดได้แล้วเราก็ไม่สามารถคลายตัวนี้ออกได้ครับนะ จะอยู่ลักษณะแบบนี้ ทีนี้แล้วก็อันดับต่อไป อันนี้คือจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญครับนะ คือความยาวที่เราต้องการแล้วครับนะนะจะเอาเท่ากับตัวบนก็ได้ครับ เท่ากับตัวบนที่เราดัดเอาไว้ที่แรก เท่ากับตัวนี้เนาะ อ่า เราก็เริ่มดัดกันเลยครับปึ๊บ ดัดเข้าหาเลยครับ เป็นรูปงองูเลย อ่า ตอนนี้จะเป็นงองูแล้วครับนะ เป็นงองูแล้วนะครับ ทีนี้แหละครับ เราก็มาวัด อันดับต่อไป เราจะวัดให้เท่ากันกับตัวนี้นะครับนะนะ เท่ากับตัวนี้ แล้วเรางอ ปึ๊บ อ่า เรางอขึ้น ปึ๊บ อ่า จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับนะ เห็นนะครับ
บิดบิดบิดให้เห็นหน่อยอันนี้
อ่า เห็นนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมางอเข้าหาตัวนี้ครับนะ ตัวที่เราได้ดัดเอาไว้ที่แรก ปึ๊บ อ่า น้ำส้มได้ครีมนี่ครับ อ่า ครับนะ จากที่หาครีมเมื่อกี้นะครับ ลืม ลืม ลืมบอกว่ามีครีมตัดอีกตัวนะครับนะ ก็นี่ครับ ที่เราดัดเอาไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะโค้งเข้ามาประมาณนี้ อ่า นานาเห็นนะครับ เราก็ตัดส่วนที่เกินออกมาเลยครับ อ่า จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับนะ อ่า จะอยู่แบบนี้ครับ เหมือนกิ๊บที่เราใช้ทั่วไป ผมจะทำดัดให้ใหญ่ให้น้าเห็นชัดหน่อยนะครับนะนะ เพราะว่าผมจะใช้เล็กกว่านี้ครับ <coughs> อ่า นี้เราก็ จับดัดขึ้น ด้วยครีมตัวนี้นะครับ จับให้สวยแล้วบิดครับ ตามที่เราชอบเลยนะนะจะเป็นลักษณะตรงขึ้น สวยขึ้นนะครับ นี้เราก็ใส่เลยครับนะ ปึ๊บ จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ จะได้ละกิ๊บหนึ่งตัว แต่เราจะแต่งให้ดูครับ น้าเอาครีมแบบนี้นะครับ ยัดเข้าไปในร่อง แล้วน้าบีบครับ เห็นไหมครับนะ จะมีองศาที่โค้งและงอพอดี อืม เห็นนะครับ แค่นี้ครับนะ เราจะได้ กิ๊บไว้ใช้หนึ่งตัวแล้วครับ โอเคครับนะก็ ขั้นตอนก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ถ้าน้ายังไม่เข้าใจในจุดไหน หรือว่าผมทำผิดพลาดประการใดก็นานาลองไปเปลี่ยนพลิกแพลงตามสไตล์ที่น้าชอบกันดูนะครับ เผื่อว่าผมเองผมก็ไม่ได้เก่งนะครับนะนะแต่แค่ว่าพวกผมชอบแนวการ ดี ไอ วาย ครับนะ อะไรใกล้ตัวที่พอมาทำเป็นอุปกรณ์ได้ประหยัด เราไม่เดือดร้อนแม่บ้านก็โอเคแล้วครับ แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างครับนะ มันไม่มีวันสิ้นสุดถ้าน้าแนะนำมาว่าเฮ้ยทำแบบนี้ดีกว่าทำแบบนั้นดีกว่า ผมก็จะไปเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขนะครับนะนะ ก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้า น้าชอบชอบในจุดไหนที่อยากให้ผมนำเสนอ น้าคอมเมนต์เอาไว้นะครับ และผมจะมา ถ้าผมทำได้ <laughs> ผมจะทำมาให้ครับนะนะ อะไรที่ผมพอทำได้ผมจะทำให้ครับทำไว้ให้นานาดูนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนะนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ คลิปต่อๆไปก็ ขอขอบคุณนานาด้วยนะครับว่า